ขอบพระคุณพี่สาวจังหวัดเลย โล่งใจเออนะฮะพี่ธนิดาบอกว่าโล่งใจถูกต้องครับคำว่าสวง พี่จอม สวัสดีครับบอลำใจกันร้อยครับผม ครับ ครับ ครับผม อ๋อครับผมครับ ครับครับผม เห็นเห็นบอกว่าจะยื่นยื่นใหม่สองคนใช่ไหมฮะ เออ มายังยังไงนะครับ ใช่ครับมันโอ้ยไปไม่ไปไม่ได้หรอกพี่เพราะว่าเขาผู้หญิงเนาะเราก็ไม่เคยบินคือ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 เราเนี่ยเราคือสำหรับผมเนี่ยผมไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าผมผมผมไปคนเดียวผมก็ไป ไปไปเรื่อยครับแต่ว่าอันนี้คือเขาแม่เขาไม่สบายใจถูกไหมครับอันนี้ต้องต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะฮะแบบ แม่แตนไหนครับแม่แม่แอนบอก เอากับกับ อ๋อ เออกะกะกะลองคุยเบิ่งครับเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นบอกว่าเออถ้าถ้าไปบ่ได้ก็สิชดเชยแบบอาจจะเป็นเดือนกรกฎาแล้วบอยไปด้วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าอันนี้มันมันก็มัน ครับ ครับครับ เอากับมันมันมันอันนั้นเนาะมันสุดวิสัยเพราะว่ามันท่านไปผู้เดียวมันเขาต้องคำนึงถึงความความคือความกังวลของเขาน่ะแม่นบ่ครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงบินคนเดียวเนาะถึงเขาสิบอกว่าเราตัดหรือหรือแม้กระทั่งคุณเมย์เราก็ ถึงบอกว่าเป็นแฟนคลับแต่มันก็บ่ได้รู้จักกันมาก่อนไหมครับ มันก็ไม่ได้แบบสนิทที่ที่จะแบบว่า เอาคนนั้นคนนี้มาดูแลเราเขาต้องไปได้เลยจังซี้อันนี้คือคือความคิดเพิ่นเนาะแม่นบ่ล่ะผมก็เข้าใจอยู่ เออ อ๋อครับ เออเออ เออเออครับครับผม สองสองคนนี่สองคนนี่สิสิบ่ผ่านบ่หรือหรือจั่งใดครับ คิดว่า เออ บ่ เออ ครับครับครับผม เออ เออ เออเออ เออ ครับ เอามันสิเป็นหยัง เอาก็มันแม่นแม่นอยู่ครับ แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดเนาะครับครับ อืม เออ ครับ เออเออ เออ ครับ เอาคือเพิ่นก็ต้องเชิญให้มันผ่านล่ะเนาะ นั่นล่ะคือปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดเลยครับ ครับ ครับ เออ ครับ เออ อืมอืม ครับครับผม ครับ แต่เขาก็เคยบินต่างประเทศพร้อมจั่งซี้นะครับ เคยมีประวัติบิน อืม เออผมผมก็คิดว่าเพิ่นสิเข้าใจอยู่ดอกคันคันแอนไปผู้เดียวก็เพิ่นเพิ่นก็น่าสิเข้าใจนะ แต่ว่าผมผมบ่ได้ติดเด้ เออ เออเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิว่าให้แอนไปผู้เดียวเลยติ อันนี้ก็ต้องคุยแล้วคุยคุยกับแอนเลยโดยตรงบ่สิได้รู้รู้จักกัน เออ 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 ก็ลองคุยกันเบิ่งพู้นแหล้วผมผมสำหรับผมน่ะบ่บ่บ่ได้ติดดอกคันแอนว่าว่าจั่งใดก็ว่าตามเพราะว่ามันเป็นมันเป็นงานของเขาเนาะแล้วมันเป็นเป็นเป็นเขาเขาก็ต้องตัดสินใจเองผมก็ให้คำปรึกษาได้อยู่ครับ ครับ ครับ ครับเออนั่นล่ะเฮ็ดเฮ็ดเอาคิดในทางดีก่อนหาหาแบบมันผ่านหาคนที่ยื่นวีซ่าไปใหม่นี่มันผ่าน ครับ เออก็ก็ ครับ ก็ก็ก็ลองคุยลองลองลอง add เฟซแอนไปเบิ่ง add add เฟซไปเลยก็ได้ครับหรือหรือ add เฟซมาผมเดี๋ยวผมส่งให้ให้แอนทักมา เฟซเดียวล่ะครับเฟซเดียวนั่นล่ะ เฟซแอนอรดีซื่อๆครับภาษาอังกฤษ A W N O R A D W E ครับครับ อ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ ครับครับ ครับ ครับเดี๋ยวพอดีผมไลฟ์สดอยู่ ครับครับครับ ขอบคุณมากมากครับ อันเรื่องไปเมืองนอกอะล่ะครับเพิ่นมันวีซ่าผู้อื่นบ่ผ่านแล้วทีนี้ในทีมน่ะแอนผ่านผู้เดียว เพิ่นก็เลยแบบหาวิธีแบบยื่นยื่นอย่างน้อยก็มีคนติดตามที่คนเป็นไทเฮาจากคนหรือสองคนนี่หยังซี้นะครับพอได้ไปเป็นหมู่ ก็ลองเบิ่งว่าสิผ่านบ่ ก็ขอให้ได้ไปเนาะเพราะว่าก็เข้าใจผู้ ผู้อ่าสำหรับผู้จัดผู้เพิ่นแบบเตรียมงาน นะครับแล้วแฟนคลับผู้ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ครับผมแม่บังออนครับผมแม่ทัศนีเจริญวงศานนท์ สองพันห้าร้อย คนที่รับชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ผมหอดสารคามแล้ว เป็นกำลังใจให้นะขอให้หายไวๆ พี่กุหลาบนาคเสน สู้ๆขอให้ได้ไป บอยสำหรับบอยเนาะตอนนั้นแบบ คือคือเราดิ้นรนที่จะไปแหละตอนนั้นที่ที่ไปยุโรป ก็คือไม่รู้จักใครเลยแต่ในความที่เขาเป็นแบบ เขาเขา เป็นผู้ชายนำเนาะแล้วก็แบบ บ่ยันบ่ยัน บ่ยันหยังอะนะตอนนั้นคือตอนนั้น แล้วเราก็หาโอกาสแบบอยากไปด้วย บินไปคนเดียวเลย ภาษาบ่ได้เขียพก อัน เอียงก็ ให้อะให้อาจารย์ดอกเตอรทัศน์เขียนภาษาอังกฤษให้ถ้าสมมติว่าตมตรวจก็ยื่นให้เขาอ่านว่าเราเป็นใครเรามาทำอะไรอย่างสิคือคือหลักฐานเวลาบินเนี่ยเรามีอยู่แล้วว่าตั๋วเครื่องบินไปกลับแล้วก็ ตั๋วเครื่องบินไปกลับแล้วก็พวกหนังสือเชิญพวกที่พักอะไรที่เราจะไปพักไปอยู่นะฮะ เอออันนี้คือเขาพกติดโตไปอยู่แล้วนะครับเวลาไปยื่นแต่ถ้าเขามีคำถามเพิ่มเติมก็เลยแบบเผื่อมันมีมันน่าจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมบ้างพี่ทัศน์เขียนให้เลยแล้วเขาบอกภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะทีนี้ก็ไปยื่นต่อหมอ นะฮะต่อหมอกับ ก็ก็ก็พยายามเล็งถ้าเป็นต่อหมอผู้ชายเขาสิเลี่ยงอ่าเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเขาต้องเข้าต่อหมอ ที่เป็นผู้หญิงเนาะอ่าก็เข้าแถวโชคดีแบบเราต่อแถวได้ ต่อหม้อที่เป็นผู้หญิงพอดีเขาก็โอเคให้ผ่าน เขาไปฮอดต่อหม้อกับสวัสดีเขาพอดี ไปนั่งออกไปสนามบินมุ่นเฉียนตอนนั้น